ก้อยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเราจะสามารถทำโอ้เราทำไม่ได้นะครับ <laughs> ผมก็จะบอกว่าเราจะมาทำตีร้อยสี่สิบสามเทิร์นติดนะฮะ ว้า มีเต่างอยลำบากเลยทุกคน อือหือ แต่เราก็ตีเขาตายเลยนะครับผม <laughs> อ่ะ มา อัดมา เออ อ๋อ ใส่เลยยางถอยนะ เดี๋ยวผมซาบีน่าซัดเลยทุกคน <laughs> เอ้ย เดี๋ยวจะตีตัวนี้ก่อนก็ได้นะ อืม อ่ะฮะ ว้าว ตัดไฟเลยไหมทุกคน ปึ๊บ ขึ้นมา อืม อ่ะ มา เราต้องวางจี้ไว้ที่เขาก่อนจี้หนึ่งมั้งเนี่ย อืม ปีกตัว <laughs> ใช่ อ้าว แย่เลยฮะ แบบนี้ แย่หรือเปล่าเอ่ย อาจจะไม่แย่ก็ได้นะทุกคน อาจจะดีนะ ลิงเหรอฮะ จังหวะเนี้ยต้องบูสเตอร์ทุกคน เอาอย่างนี้ไปก่อนไหม ยังไม่ต้องหรือว่าเอาเลย เอาเลยก็ได้นะ ดึงมาฮะ ปึ๊บ อืม เท่ๆไป อุ้ย ต้ม เล่นบูสเตอร์ไปทุกคน <laughs> ไม่ต้องเล่นตัวอื่นแล้ว ถ้าเขาถอยเอานี่ขึ้นมาเราซัดต่อเลยฮะ เขาต้องหวังซุยคูนปะ มีเกตนินจาเหรอ จะเอาเกต ต้องเอาเกตตีแต่เราเรียกแลกได้ไง อืม ถ้าเขาแปะซุยคูนนะนะกลัวสุด ใช่ปะล่ะ ว่าแล้วฮะ อ้าว เอานี่เหรอครับ อืม โอเคฮะ มาครับผม อืม เราซัดอยู่แล้วทุกคน แวบมาแล้วลิงจ๋อ ไม่น่าได้โชว์ฮะ วิชปุ้ม โอเค เดี๋ยวเราแปะที่ลิงเลย หรือว่าจะแปะตัวหน้า ไม่ทันนะ แปะตัวนี้ไม่ทัน มาแล้วทุกคน กีฬา กีฬา เราแปะลิงเลยแล้วกันเนาะ อืม ผมเอาอย่างนี้แล้วกันทุกคน มา จีจีครับผม ก้อยครับทุกคน ก้อยถือว่าดี เจอไฟฟ้าเหรอครับผม แต่ลิงขึ้นต้นเนี่ยมันโอเคนะ ยกเว้นจะเจอนกเหลืองครับผม ไป โอเค ไม่ใช่นะทุกคน โอ้ แต่ถ้าอย่างนี้เขาตีเราได้เลยนะ แต่เราโชคดีมี Elemental Switch ทุกคน ถ้าเราลงได้เนี่ย work มาก ลงแล้วก็เตรียม Evo เนอะ สวยงามไปแหละ เอ้ย ปัญหาคือสิวลีหรือเปล่า ถ้าสิวลีขึ้นนี่จบเหมือนกันนะ ต้องวัดดวงฮะ ถ้าสิวลีขึ้นนี่ผมตาย ต้องมีอีวุยฮะ ขออีวุยเหอะ โอกาสชนะเรามาแล้วจริง โอเค โอกาสชนะมาแล้วครับทุกคน เพราะว่าเราสามารถ จัมป์กับบูสเตอร์ได้ไง เผื่อเขาไม่มีฮะ เล่นอันตรายแล้วนะ <laughs> เผื่อเขาไม่มี คิดในแง่ดี ไม่ถ้าเขาไม่มีเรา เรามันเลยนะ คอมโบมันสวยทุกคน เลยอยากเล่นอย่างนี้ อ่ะ เอาถ้าแปลงอย่างนี้ไม่น่าจะมี โอเค สบายใจแล้ว สิวลีไม่มา โอเค ได้เวลาฮีโร่แล้วทุกคน เต่าขนองแน่เลยผม ดวงผมบอก <laughs> ว่าเราได้เต่าขนองครับผม ไปฮะ มังกี้คิง วูคอง <laughs> ไปฮะ วูคอง ว้าว ว้าวยา โอเค ประมาณนี้ก่อน ตีธรรมดาไป นี่เนี่ย <laughs> เอาเท่านี้ป่ะ เอ้ย ยังไงเซลาก็มาทุกคน เซลาขึ้นมาแต่จี้เขาจะไม่ทันผมนะ อืม โอ้ Professor ครับ ช็อตนี้เขาอาจจะแปะจี้ตัวหลังนะ มีโอกาสนะครับทุกคน ถ้าเกิดสิวลีขึ้น ไม่ขึ้นเหรอครับ โอ้เขาจะทอยเหรียญ อ๋อเขาเห็นเราไม่มีจี้เหรอครับผม มาละฮะ คอมโบคอมจอย คอมโบคอมจอยมาแล้ว ว้าว โคตรสวย แต่เราต้องพึ่งดวงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะครับผม เราทำได้แล้วครับทุกคน ตีร้อยสี่สิบ สามเทิร์นติด อยู่ที่ว่าผมจะตายหรือเปล่า อุดขอให้เขาทอยได้หัวได้ไหมครับ ผมสวยๆเลย คอมโบทุกคน คอมโบในฝันจริงๆ ไม่เจอนกเหลืองด้วย
Okay.
อ่ะ มา นายก้อยเหอะขอร้อง ขอร้อง ตีร้อยสี่สิบสามเทิร์นติด ขอร้อง เฮ้ย ขอร้อง เราเล่นมาหลายนานแล้วเนี่ย ขอร้องเหอะ เออ ก้อย ก้อย
What? What the fuck?
โอ้ ไม่เอาดิ โอ้โห โอ้ แม่งเอ้ย มันจบแล้วครับนาย โอ้โห โดนจนได้ทุกคน เอาไงดี ก็ต้องนายแล้วปะ ผมว่าซิวลีมาแน่เลย โอ้โห อ่ะ อย่าบอกนะมี มีจีโอวานี่เนี่ยผมเครื่องจริงนะเนี่ย ไอจีโอผมเครื่องจริงนะ จีจีครับเกือบทำได้ทุกคนการขึ้นเลเขามีเลนะ โอเค หัวครับเป็นเพื่อน หัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจนถามว่าโอ้ยเต่าไฟ ตายเหอะ แต่ถามว่าใส่เตาไฟมาทำไม ตีนกเหลืองนะทุกคน แค่นั้นเลยฮะ ปัญหาของเราคือ อุ้ย ปัญหาของเราจะหมดไป ถ้าเรามีเลสนะครับผม ลิง ว้าว ไม่ได้ ต้องมาสักหน่อยอ่ะ ลิงร่างหนึ่งร่างสามอ่ะ ปลื้บปึ๊บ โอ้โห อีวุย ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต้องลงไปก่อนทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ โอ้เสียดายเลย แหมลิงลิงมานี่ผมอีโว อีโวเลยนะ มาครับ เต่าไฟไม่น่ารอดว่ะ เรามีเลสด้วยทุกคน ผมว่าโอกาสเรายังมีนะ เอ้ย เอาไงดี แปะๆไปก่อนบ้าง โอ้ ถ้าแปะเขาก็รู้ว่าบนมือเรามีลิงแหละ มันเป็นไร มันก็ต้องทำอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้ว <laughs> red card ว่ะ โอ้ยไม่โดนนะฮะ ถ้าก็ไม่มีเจนเคฟก็ดี แต่ถ้ามีนี่ผมสร้างเซอร์ไพรส์เลยนะ โอ้ย ยังมี red card นะนาย เหลือกี่ใบเจ็ด เออ เท่านั้นไปก่อน โอ้ย โอเค โอเค อย่า red card นะ สนั่นบอกเลย ร้อยหกสิบ ว้าว อุ้ยยังดีเนี่ยเขาใช้ Professor ไปแล้วนะ อืม ถือว่าโชคดี ถือว่าโชคดี เขาต้องยิงลิงอยู่แล้วแหละ ตามฟอร์มหนังไทย เอ้ย ตีมาฮะ โอเค ได้เวลา ไปแล้วครับ เฮงเจียของเราครับผม เดี๋ยวเฮงเจียจะต้องรอกระบองที่แท้จริงก่อนนะ กระบองไฟฉาย อิชูทอสวิต ถ้าเราไปเซอร์รีเสิร์ชอะได้ โห มันเจ๋งเลยนะ ถ้าได้อะ อุ้ยได้กระบองแล้วทุกคน กระบองมาแล้วฮะ วูคอง ต้องรีบเล่นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกแล้ว ตอนนี้พระสั่งคำจั่งเขาเล่นเล่นไลน์รอแล้วเนี่ย <laughs> หยอกหยอก ไปฮะ ร้อยหกสิบ damage วูคอง ไป จะเอาอะไรขึ้นมาจ้า ยังไงเขาก็ไซรัสก็ได้นะฮะ อืม ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอ booster <laughs> แค่ booster เราจะชนะเกมนี้ทุกคน แค่ booster เรามีกระบองแล้วทุกคน โอ้ไอโอโน กระบองกับ booster กระบองกับ booster กระบอง โอ้แม่งเอ้ย รู้ได้ไงครับเนี่ย ไม่ได้ปะอ่ะขอดูกัน เอ้ย โอ้โห ตายเลยเนี่ย ถ้ามีไซรัสเนี่ย จะแย่ทุกคนโปรเซอร์ ไม่ได้ฮะ ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่หยุดนิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา อ้าว ตายนี่หว่ามีไซรัสซวยละเวนเล่นอะไรวะเนี่ย คือถ้าโดนยิงอ่ะเหลือร้อยสิบใช่ป่ะ เมื่อกี้ร้อยบวกยี่สิบมันก็ตาย โอ้ถ้ามีไซรัสก็คือตายทุกคน ไม่ต้องคิดมาก ยังไงตายถ้ามีไซรัส ไม่มีรอดฮะ อ่าฮะ ทำไมเขาต้องยิงตัวนี้วะ มันก็ถูกตีอยู่นะ หรือเขาฟอร์ม เขามีไซรัสทุกคนจีจีฮะ อ้าว โอ้เขาเห็นว่าจี้ไม่ครบทุกคน มาแล้วครับผม มาแล้ว ลงฮะมีลีฟ <laughs> ไปครับผม ปานอัคคี กระบวนท่าที่หนึ่ง พลังราชาวานอน ไอ้ยาไม่ไม่ตี โอ้ ก้อยครับทุกคน มาสร้างคอมโบในฝันอีกสักครั้งได้ไหม ว้าว ก้อยเหรอครับ อันนี้ดิ มาไฟก็เจอนะครับผม ไอ้เชี่ย ขอโทษขอโทษ หยาบมาเลยเมื่อกี้ ขอโทษปกติยังไม่ค่อยพูดนะ ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นจี้ไฟเจอนกเหลืองอะตลกจัดเลยอะ โอ้โห แล้ว โอ้โห ผมไม่ได้ลงเต่านะ ผมคิดว่าผมไม่เจอแล้วนะ อ้า มันเยอะไป ไอ้หนูมันเยอะไป เว้นทางไว้ให้พี่เดินบ้างไอ้หนู
อีสอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
จะเดินยังไงเนี่ย ทางนี้ต้องให้พี่เดินบ้างนะฮะ โอ้โห มี Elemental Switch มันก็ต้องลงแบบนี้ไปก่อนนะนะ มันทำอะไรไม่ได้เนาะ ผมอยากจะแปะตัวนี้ไปเลยนะ แต่ ต้องตอดกันนะ ล่อฮิวล่ออะไรด้วย ดิซดอนมานี่เงิบเลยนะ ต้องรีบแปะเต่าไฟต่อทุกคน นี่จะเรียกว่าเต่าไฟหรือเต่างอยดีครับเนี่ย โอ้ยังไม่ขึ้น โอ้ไม่ใช่เอ้ยยังไม่มาไม่มา ผมว่าเราเล่นเลยดีกว่าทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เราถอยเราแปะเราดึงเราตบอ่ะปะ เต่างอยอะ เต่างอย เต่างอย เต่าเต่าเต่างอย ไปครับผม ไปเจอไฟฉายย่อส่วนโดเรมอนน่ะ เดี๋ยวไฟฉายโยกจีครับผมปลืดปลืดปลืดเอ้ย ขึ้นไปได้ไงเนี่ย <laughs> ตาหน้าซาบีน่ายัดฮิโตะเลย จบ จบเกม ชนะด้วยเต่า <laughs> เกินไป เกินไป อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมา เอ้ย มันต้องแบบนี้ ซาบีนาเฮเฮ วางกาเฮเฮ ซาบีนาโอกาเซ โอแอฟริกา <laughs> เอาขึ้นไป อุ๊ย อ้าว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ <laughs> ว่าจังไรเลยบอกเลย เราแปะเลยครับ ปึ๊บ อ่า ขึ้นไปฮะ คอมโบคอมจอยครับผม อ่า เจอไฟฉายสักทีครับผม โอ้จะทำลิซาดอนจากนกเหลืองฮะ เผลอๆเขาออกเลยเนี่ย ซาบินาเฮเฮ วางกะเฮ โอ้ชนะเพราะเต่าครับทุกคน โอเค โอเคครับ ทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้เอาไปเล่นใน rank Master Ball นะครับ ทั้งหมด สิบสอง แมตช์นะครับ เราชนะ หก แพ้ หก ครับทุกคน แต่ผมนะครับไม่ได้เอา สอง แมตช์นี้มาให้เพื่อนดูนะครับ เนื่องจากว่ามันชนะแบบว่าแปลกๆอ่ะ คือแบบว่ามันอยู่ในช่วงกลางเกมทุกคน คือเราก็ไม่เห็นการ์ดในมือเขาใช่ไหมครับ คือเขาอาจจะแบบการ์ดในมือไม่ดีก็ได้เขาเลยกดออกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยว่าไม่เอามาให้ดูดีกว่า มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ครับทุกคน ถ้าถามว่า deck นี้เก่งไหม ผมมองว่าเก่งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่เหมาะกับยุคนี้ครับทุกคน เพราะว่ายุคนี้ตัวเก่งของเรานะครับ deck เก่งๆก็จะคือ deck ซุยคูนกับเกตนินจานะครับ เราเป็น deck ไฟนะครับ โดนตีเละเทะเลยครับทุกคน และปัจจุบันเนี้ยคนเล่นนกเหลืองกันเยอะมากนะ จี้ไฟฟ้าเราเจอเกลื่อนเลยนะครับ deck เรานะมีแค่เต่าขนองตัวเดียวนะครับ ที่สามารถมาล้มตัวนกเหลืองได้นะครับ ถ้าเต่าขนองไม่ขึ้นนะ โอกาสแพ้ของเราก็ค่อนข้างสูงครับผม แต่ถ้าหากว่า deck เนี้ยเล่นมันไหมผมบอกเลยว่ามันนะ คอมโบมันสวยจริงทุกคนแบบว่าใช้ตัวบูสเตอร์ครับ ดึงจี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ไฟฉายนะครับ อ่าโยกจี้ให้กับตัวลิงนะครับ แล้วก็ตีไป หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ สามารถตีได้สูงสุดตั้ง สาม turn เลยนะครับทุกคน แต่ว่าเสียดายครับ เราทำได้แค่ สอง turn เท่านั้นนะครับผม ก็เป็นอะไรที่อีกนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ไปลองเล่นในโหมด unrank ได้นะครับ ใน rank ผมไม่แนะนำจริงๆครับทุกคน มันเสียเปรียบจริงๆ อ่าครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Victory ทีนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชั่นต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย